ทีมบุรุษนะคะกำลังพิชิต ใบไม้แห้งนะคะ นี่นะ ทีมบุรุษกำลังพิชิตใบไม้แห้งนะคะตอนนี้ บุรุษสตรีร่วมกันเลยนะคะทีมอาสารับใช้เอามองไม่เห็น ลายตาเล็กกล้องนี่ กำลังพิชิต ใบไม้แห้งนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้ละมือสวมแมสสวมถุงมือด้วยนะคะ ท่านผอ.ก็เป็น คุณครูนักพัฒนาอยู่แล้วเวลาตอนที่ท่านอยู่โรงเรียนโอ้โหโรงเรียนท่านสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะท่านผอ.ระพินนะคะ พอมาที่โบสถ์ท่านก็ร่วมเป็นจิตเป็นอาสารับใช้ รับใช้พระเจ้ารับใช้สังคมนะคะ ก็ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านด้วยทั้งบุรุษและก็สตรีนะคะ ร่วมแรงร่วมใจกันทำความสะอาด พัฒนานะคะพัฒนา บ้านพัฒนาโบสถ์นะคะพัฒนาวัดนะคะที่จะให้สะอาดสะอ้าน ทุกคนก็รับพระพรนะคะรับการอวยพร โอ้โห ทีมสตรีก็ เพิ่นซื้อมาอยู่แม่นบ่ ว่าให้ซื้ออยู่ ทีม สตรี
ขอบคุณพระเจ้าได้หลายคนนั้น
ทีมนี้ก็กำลังล้างนะคะ
ลาออกจากงาน อันเพิ่น
อาจารย์
เพิ่นมาอยู่บ้านนะ
สุสาคร
อันเพิ่นว่าจะไม่เฮ็ดธุรกิจอยู่บ้านหัวหน้าเพิ่นก็โทรมาได้
นี่ก็ผู้นำ ของกลุ่มต่างๆของเรานะคะ
หัวหน้าก็โทรมาโทรมาว่า อันเบิดมา
ข้างในนี้อุ้ย มาถ่ายไม่ทัน หรือ <laughs> ผู้ย่ากำลังลือ เอ่อ
เขามาสิหาบนวัดหนังสือ
จ้ะ อันนี้เฮาเฮ็ดจังไดเฮาจังสิขายเบิดนี่ <laughs> เสื้อนี่ อันนี้ก็กำลังนะคะ ทำความสะอาดออฟฟิศ แล้วก็น่าจะได้เช็ดตามไอ้เอาอันนี้ออกด้วยเนาะ จ้ะโอ้ข้างบนก่อนใช่ไหม โอ้โหอันนี้คือห้อง ทำงานนี่คือ ก็ก็เอามีเอาของมีเอาของเข้ามาเก็บด้วยนะคะมันก็จะ อ่าโอ้โหบอร์ดก็ไม่ได้ทำนานแล้ว เดี๋ยวต้องทำ นะคะ วาย โอ้ย เกือบมันลม ข้างบนนี้ก็กำลังรื้อเหมือนกันนะคะ แม่แม่ลืมไม่จะทายไหมเกือบมันลมอีกนอนนี่วะ โอ้โหอันนี้ก็คือ กำลังทำความสะอาดกันยกใหญ่นะคะ อันนี้ ตอนนี้นะคะก็ทำความสะอาดกันใหญ่เลยนะคะเพราะว่า เอ่อ ก็เนื่องจากสถานการณ์ โควิดเนาะเราก็ไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวที่เอาพี่น้องมาเยอะๆอะเนาะ อันนี้มันเป็นยังไงเราเราไม่ได้ออกไปในนั่นบ่ย่า
ค่ะ
ว่าสิบ่ได้เข้าไปไว้ในออฟฟิศบ่นี่
ค่ะเดี๋ยวจะเคลียร์ออกไปก็ยังเคลียร์
จ้ะอันอันใดมันออกไปไว้ออฟฟิศก็เอาไปเด้อ
เพราะว่าสิเพราะว่าต้องไปเมียนตรงนั้นจัดหาวนไว้
เออ ค่ะ เพราะว่าอุปกรณ์นี้มันต้องเอาไปไว้พุ่นแหล้วห้องออฟฟิศ เนี่ยมีฮอดอัน กะละหมอกละมั่งอิหยังเฮา ถุงมือ เบิดไปอันซุ่มซื้อมาเดี๋ยวเอาไปให้คุณเจี๊ยบก่อนเพราะว่าเห็นเพิ่นเอามือเป่ากล้วยนั่น
อาจารย์หาหยัง
นี่แล้วอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปรากฏว่าเห็นถุงมืออยู่ไสเนาะ
นี่นี่นี่พ่อ นี่เอาให้พ่อออม นี่
เออนี่เนาะ
ค่ะ
เออแม่นอาจารย์เพราะว่าเราดึงของหนักใส่ตัวนี้ นี่ค่ะถุงดำถ้าเสียไป
เบิ่งนี่
ค่ะหนูเอาไว้ในลัง
เออซุ่มประดับก็เอาไว้ตะกี้แม่ให้แม่หมู่แม่ใหม่มาจัดให้เครื่องประดับก็เอาไว้ต่างหาก ชุดกระโปรงเสื้ออิหยังก็ไว้ต่างหากแยกไว้ดีผ้าห่มไว้ต่างหาก
ค่ะหนูอยาก
แต่ว่าบัดทีนี้จักคนมากันลือกันจังไดเด็กน้อยแล้วเขาบ่เก็บให้นะบัดนี้
ค่ะ
เออเมียนเขาไว้อันตาม อันถุงไผถุงมันมันมีอยู่ดอก หมวดของมันนะบุญ เออโอ้ยขอบคุณพระเจ้าแล้วก็เอาออกจากมองนี่เห็นมันได้เอาสาดออกจากนี่นำนะบุญ เนี่ยแม่เห็นอยู่นี่
ค่ะเดี๋ยวหนูสิเอาออกค่ะหนูสิกวาดออกอยู่
แต่ว่าแม่ว่า มันมันต้องพยายามตะกี้แม่เคลียร์ไปไว้ฟังพุ่นเด้เอาปิดปิดคลิปก่อน นี่นะคะ รวบรวมกีตาร์สายขาดไหม
ค่ะค่ะอาจารย์
เออนั่นแหละเดี๋ยวจะต้องไปซ่อม
พินเอาบ่ค่ะ
เอา อันนี้ก็กีตาร์ไฟตัวนี้
ที่จะไฟ
เออกีตาร์ไฟหรือเบสเดี๋ยวสิไปเอาสายใส่ไปซ่อมนะ น่าจะเป็นเบส เดี๋ยวแม่จะเอาไปไว้ในห้องรวบรวมไว้ห้องพุ่น โอ้ยเนาะ ยังไงก็ให้มันเดินเข้ามาเอาของได้เนาะ
การน้ำร้อนอาจารย์บ่เนี่ย
อันการน้ำห้อนของโครงการ
หนูไว้นี่เด้อค่ะ จังสิหาลังใส่
อันนี้นะคะเราก็กำลังรื้อ ทำความสะอาดใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเมื่อ นั่นแหละ เด็กๆเขาก็มารื้อเขาก็ไม่ไม่ได้เก็บให้ <laughs> เหมือนเดิม แล้วก็ผู้ใหญ่ก็ต้องมาตามเก็บดูแล ทรัพย์สมบัติทรัพย์สิน เออ อันตอนตอนตอนเทียน อ่ะ โหอันนี้ก็ เป็นสิ่งที่เราใช้ตลอดนะคะเพราะว่าต้องทำข้าวกล่องไปแจก โอ้โห ของก็ เอามาไว้ตรงนี้ก็รกตรงนี้ เอาไปไว้ในห้องออฟฟิศก็รกออฟฟิศ <laughs> ไปไว้ไหนก็รกที่นั่นไม่รู้จะทำยังไงเนาะ ที่จะให้มันสะอาดดู ขนาดตู้เอกสารส่วนมากก็เอาขึ้นมาที่นี่ คะ
มันสิแช่น้ำ
จะแช่เลย
ขอว่าแช่น้ำ
เอ่อ
อ้าวถอยก่อน
ที่นี่ก็มี ตู้เอกสารด้วย ที่นี่ก็มีตู้เอกสาร ข้างล่างในออฟฟิศก็มีนะคะ มันก็ล้นมา ต้องเอามาใส่ไว้ข้างบนนี้ เนื่องจากว่า จนไม่รู้ว่าเป็นอะไรบ้างแล้วในนี้ <laughs> เอ้า ตายแล้วทีนี้กุญแจอยู่ไหนเนาะ เอาแล้วคราวนี้ กุญแจแม่ไม่รู้ดิว่าอะไรอยู่ที่ไหนบ้างนี่บัดนี้ เลยไม่รู้เลย อ่า จะต้องหากุญแจมาเปิดแล้วบัดนี้ ซุ่มนี่เปิดได้บ่บุญ
ก็ได้ค่ะอาจารย์
อ๋อ มันจะต้องมีกุญแจ
ตัวนี้ได้ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งได้
ตู้นี้ได้ โอ้โห ต้องหากุญแจมาเปิด
ได้เอาถิ่ม
คือไม่ได้ใช้ของในนี้นานก็ตู้ที่ใช้ประจำก็อยู่อีก
เอาใส่ขยะหรอก อย่าง แม่งสาบมันเข้าไปนะ
ที่หนึ่งนะคะ
ไม่ได้บอก
เดี๋ยวมันก็จะต้องมีกุญแจอยู่หรอก แต่มันหาตัวนี้ยังไม่เจอ
ใส่สมบัติ
เอามาใส่สมบัติ สมบัติมีตั้งเยอะตั้งแยะ แต่ว่าเราต้องเก็บไว้ให้มันเป็นที่เป็นทางนะคะ เอาไว้เป็นหมวดของใครของมัน มีชุดการแสดง มี มีเครื่องตกแต่งเครื่องประดับ มีชุดกีฬาเด็กมีเยอะนะคะ แล้วก็ เอ่อ อะไรนะผ้าห่มด้วยใช่ไหมครูบุญ มีผ้าห่มด้วย ปรากฏเห็นศาสตร์จักสูงบ่ ปรากฏเห็นศาสตร์จักสูงบ่
เป็นศาสตร์มันอยู่ไหนอยู่บ่คะ
อ๋อ